อานนท์พามั่ว วันนี้พามาชมต้นพริกจินดาแดงอีกต้นหนึ่งที่ปลูกเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็คือทำการตัดในส่วนของใบที่เราคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ พอดีว่าอาทิตย์ที่แล้วทำการตัดยอดอาทิตย์นี้ก็เลยทำการตัดใบแล้วก็คิดว่าต้นโตช้าเพราะว่าดินมันแน่นเกินไปนะครับ ก็เลยทำการพรวนดินสักหน่อย ส่วนที่เห็นว่ามีรากออกมาตรงนี้ก็คือเป็นต้นพริกต้นเก่านะครับ ที่เราทำการก็คือฆาตกรรมมัน โดยเจตนา ตอนนี้ก็ทำการพรวนดินนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ก็คือตัดแต่งไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะดูว่าจะรอดไหมนะครับ พริกต้นนี้ ถ้าไม่รอดก็ปลูกต้นใหม่ครับ มีอยู่อย่างเดียว เหมือนเดิมประโยชน์ของการตัดยอดนะครับ ก็คือทำให้ต้นพริกเนี่ยกระตุ้นมากขึ้น โอเคครับ มั่วกันต่อ